Once upon a time.
โอ้โห นี่โอ้โหโอ้โห ครับผม
วันเดือนวันเดือนปี
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เฮ้ย โอ้ยเต้นตามเนื้อด้วย เฮ้ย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 โอ้โห มินก็ไม่ยอมฮะเอาดิเอาดิ นี่แอนก็ไม่เอาสาวใหญ่เลยฮะ
โอเคฮัลโหลฮัลโหล
เฮ้เฮ้
ฮัลโหลหนึ่งโหลสองโหลฮัลโหล
เฮ้ นี่โอ้โหนี่
ฮัลโหล
แวดกับต่างประเทศฮะไม่ยอมฮะ เซิร์ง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 
Ladies and gentlemen,
ดึงดาวกันใหญ่เลยฮะ
welcome to the classroom. Let's sing along together.
เรามองข้ามไอ้ตัวนี้ไปนะครับผม
C D E F
แล้วก็มองห้าสาวครับผม
I J K L M
โอ้ยเพลินมากเลยครับ
Q R S T U N V W X Y and Z.
Yeah.
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหบัญชีภาษีดูดูดูวัดดูวัดโอ้โห
What about you?
นี่
I think so.
เฮ้ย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  ต่างประเทศแผ่วนะฮะต่างประเทศอย่าแผ่วนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหคอเซ็นเตอร์
Hey!
เฮ้ยเฮ้ย
What's the man? What's the go? What's the man? What's the man? What's the go? Yeah. Oh yeah.
Duh. Wow.
Why? Why?
Okay.
Are you ready? The end.
ครับผมเดี๋ยวทุกคนอยู่ก่อนนะครับยกเว้นพี่วิทย์นะครับผมอ๋อพี่วิทย์พี่วิทย์ด้วยฮะพี่วิทย์ด้วยนี่ นี่ กินกันไม่ลงจริงๆนะครับผมเหลือเต็มชามเลยนะฮะ ครับผม เออไม่เขาบอกพี่วิทย์ว่าให้เอาไปให้คนนี้ด้วย ครับผม ครับผมโอ้ครับผมครับผม